สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาตามล่าไรแดงในท้องนาผมไรแดงธรรมชาตินะอุปกรณ์ของเราก็เหมือนเคยครับผมกระชอนนะครับ กระชอนตักไรแดงแล้วก็มีกล่องที่จะมาใส่ไรแดงแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับเพื่อจะมาน็อกนะนี่ น้ำแข็งนี่ผม ใส่ขวดนะแล้วก็แช่ช่องฟิตเอานะจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับ สองขวดเพราะว่ากล่องโฟมไม่ใหญ่มากวันนี้จะล่าไรแดง ดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนนี่ก็เป็นท้องนานะครับที่ทำการเกี่ยวข้าวแล้วนะครับแล้วก็ มีน้ำสะสมจำนวนมากนะครับเกิดการหมักหมมของฟาร์มไอ้ฟาร์มทุยฟาง <laughs> ฟาร์มอย่างไหน ก็หมักกันมาได้นานพอสมควรนะครับน้ำมันมีมีกลิ่นค่อนข้างจะเหม็นนะ แต่สำหรับผมมันเป็นกลิ่นหอมไปแล้วล่ะหอมไรแดง <laughs> มาดูกันวันนี้จะได้เยอะหรือเปล่าทุกคน ไปฮะลุย แถวนี้ลึกแฮะ เช็คก่อนฮะ ตักไปแล้วเราก็ต้องเช็คอีกว่าเป็นไรอะไรนะครับไรแดงไรเข็มไรหินอะไร แถวนี้ค่อนข้างจะลึกนะ แต่มีตัวนะทุกคน ว้าว ลองจั่วสักนิดนึง นี่เห็นไหมนี่เป็นก้อนนะมีตัวไปลุยกันดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะตักง่ายกว่าคนเพราะว่ามันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรคันนาเนาะเป็นคันนาใช่ ก็จะเดินง่ายหน่อยอีกอย่างเหมือนลมจะโชยๆมาทางนี้ครับเพราะว่าเราเราจะตักง่ายตรงที่ว่าไรแดงค่อนข้างอ่อนไหวกับแรงลมนะเพราะว่าเขาอยู่ผิวน้ำพอลมพัดไปทางไหนเขาก็จะพัดไปรวมกองกันหมดแต่วันนี้ ลมค่อนข้างจะเงียบมีโชยๆหน่อยๆเองก็จะตักค่อนข้างจะกระจายไปทั่ว เราก็จะเอาเท่าที่ได้นะ โอ้ นี่ฮะ ตรงนี้เห็นตัวชัดเจนครับ มาดูกัน นี่ เห็นไหม นี่เป็นลายแดงฮะทุกคน ชัดเจนมาก นี่เห็นไหมในฝ่ามือผมมีแต่ลายแดงทั้งนั้นเลย นี่นะค่อนข้างจะกระจายทั่วมาก ตักเลยละกัน โอ้โห เยอะนะฮะ อาจจะต้องเปียกกันหน่อยละผม นะ โอ้โหโอ้โห น้ำไม่ได้ลึกฮะลื่น <laughs> คุณแม่ไม่ต้องตามมาฮะคุณแม่ ถ่ายอยู่ไกลๆได้เลย เดี๋ยววันนี้พ่อลุยเองฮะ อาหาร ไรแดงนะอาหารชั้นเลิศ ของเด็กๆโอ้บริเวณตรงกลางนี่เยอะมากครับทุกคน โอ้สุดยอดเลยมาดูกันว่าเราจะได้กิโลเดี๋ยวเราจะตักเผื่อแช่แล้วนะวันนี้ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวจะตัดคลิปเอาแล้วกันแต่ว่าจะตัก อาจจะมีครึ่งชั่วโมงอะ โอ้โหทั่วอ่าวเลยอะตรงเนี้ย นี่ครับ อยากพอตักแบบนี้อยากได้กระชอนหน้ากว้างกว่านี้ฮะจะตักง่ายกว่านี้เยอะ ปึ๊บ นี่เป็นการตักครั้งที่สองในชีวิตผมนะฮะตักไรแดงนะครับ ในนานะเฉพาะในนา เป็นการตักครั้งที่สอง ครั้งแรกก็เมื่อวานนี้ <laughs> เมื่อวานนี้ก็คือมี เพื่อนในวงการประกาศเขาทักมาบอกนะครับว่าในนามีไรขึ้นนะ ก็เลยลองมาตักไปเช็คดูแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้ตัวพอสมควรนะแต่ว่าไม่ได้ตักไปแช่แค่ตักลองไปใช้เฉยสรุปว่าไรมันสะอาดมากนะครับ ผมว่าแล้วแต่พื้นที่นะตักตลอดก็ต้องเช็คตลอดบางทีอาจจะเป็นไรเข็มปนไปอย่างนี้ก็ไม่ควรใช้นะ เพราะว่ามันไม่ดีต่อลูกปลา ปลาโตก็กินไม่ดีครับผม มันเกาะเหงือกทิ่มเหงือกนะ ทำให้ปลาเนี่ยกินไปก็ไม่อ้วนนะครับ ผอม โอ้โอ้โอ้แถวนี้มันขรุขระ โอ้ตรงนี้แดงมากฮะ นี่แม่มาถ่ายตรงนี้ ตรงนี้แดงเห็นชัดเลย โอเคไหนๆก็เปียกแล้วเดี๋ยวเราไปลากตรง มุมตรงนู้นมานะเพราะว่าเมื่อวานนี้ตรงมุมนั้นอะลมพัดเข้าไปเยอะ เดี๋ยวไปตักมุมนู้นแล้วก็เราลากกลับมาตักฝั่งนี้หน่อยหนึ่ง น่าจะขึ้นได้เลย มาดูก่อนว่าเราได้ ประมาณไหนละ ว้า ถ้าน้ำไหลออกหมดก็น่าจะมีโลกว่าแล้วนะครับตอนนี้ ตักไปแค่แป๊บเดียวเอง ไป เฮ้ย นี่มัน ช็อกเกอร์ ตายแล้ว เอ๊ะ วันตรงนี้เยอะแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะสงสัยไหลไปนู่นหมดแล้ว ฝนตกเยอะด้วยเมื่อคืนนี้ น่าจะไปรวม กองนู่นหมดเลย เราต้องเดินกลับซะละ เฟลฮะเมื่อวานนี้ลมมันพัดแรงนะทุกคน แล้วก็น้ำมันยังไม่ได้ไม่ได้ข้ามตลิ่งไปอย่างนี้เนี่ยโอ้โหนี่ ไหลแดงทั้งนั้นเลย นะมองไม่เห็น ทั้งไรแดงทั้งฝุ่น น้ำมันข้ามตลิ่งไปแล้วก็น่าจะไหลไปหมดแล้วนะที่พัดกองกองตรงนี้ เรากลับไปตรงที่เดิมดีกว่าแล้วก็ลากไปฝั่งนู้น เราเริ่มจากนี่ไปเลยแล้วกัน ถ้าลมพัดมันก็จะตักง่ายกว่านี้นะทุกคนตอนนี้ไรมันกระจายตัวมากฮะ ตกที่เดิมเลยปะเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูมุมนู้นกัน นี่แถวนี้จะเริ่มเห็นตัวชัดหน่อยฮะ ไม่รู้ว่าน้ำลึกอะไรยังไงแค่ไหน แม่ขึ้นไปถ่ายบนนู้นเลยก็ได้ริมฝั่งอะ แถวนี้น้ำค่อนข้างลึก เนี่ยไหลเข้ามาตามกอหญ้าอะไรอย่างนี้ เยอะเลยล่ะ เดี๋ยวแหล่งตรงนี้เราจะเอาแค่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนาข้างๆนะครับอีกหน่อยหนึ่งว่ามีหรือเปล่า เนาะ เพราะว่า เป็นนาที่เกี่ยวข้าวพร้อมกันนะฮะ แล้วก็แหล่งน้ำก็เชื่อมต่อกัน น่าจะมี ไม่ขามากครับ <laughs> ได้เยอะไหมครับเมื่อเช้า นี่ฮะคนบอกแหล่ง อะไรนะซาไกเบต้า <laughs> จะขึ้นพอแค่นี้ก่อนนะฮะทุกคน เนื่องจากเมื่อยมากเดินในน้ำ วันนี้อยู่ตามตรงกลางนะ ไม่เข้าตะลิ่งเลย
พี่ต้องเลาะอันนี้ครับเลาะ เลาะแนวหญ้าเลยครับ
พอแล้วครับ <laughs> น่าจะเยอะแล้วล่ะ ว้า
มาดูกัน
พอได้ไหมพี่อันเนี้ย
ได้อยู่นะฮะ
ผมเลาะแนวไอ้ลามลายวันเนี้ยเลาะตรงกลางครับแนวหญ้านะครับเงียบ
ฮะ ว้าว น่าจะสามโลได้แล้วนี้ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับ ตัวแดงแค่ไหน เราจะน็อกน้ำแข็งนะ อันดับแรกเดี๋ยวตักน้ำก่อนนะทุกคน จับไว้หน่อย ลืมตักน้ำก่อนนะอันนี้เราย่ำสักขุนเนี่ย นี่ ว้าว เป็นก้อนแดงๆนะทุกคนเป็นไง สุดยอดไหม ไร
เยอะมาก
สะอาดมาก นี่ นะประมาณสามโลครับวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะล้างกระชอน เรียบร้อยฮะ เสร็จสิ้นไหมฮะภารกิจเราวันนี้ ตักลายแดงท้องนาครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ